คุณจอมพลรุ่งเรืองชูเลิศโพสต์ อย่าให้ประเทศไทยเหมือนประเทศเนปาลไล่ล่านักการเมืองข้าราชการอย่างบ้าเลือดเดือดแค้น เพราะอยู่อย่างแร้นแค้นแสนสาหัส#ถ้าไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ อย่าหวังประชาชนอยู่ดีกินดี อย่าหวังรัฐบาลจะมีเสถียรภาพ นี่คือตราบาปจากคสช.ก่อขึ้น นักการเมืองท้องถิ่นใหญ่ในจังหวัดพังงาถ้าไม่หยุดการทุจริตทำผิดกฎหมาย คุกคามประชาชน ร่วมกันปล้นแผ่นดินกับนักธุรกิจชั่ว ระวังจะหลุดจากตำแหน่ง ถ้าท่านนายกอนุทินไม่กล้าประกาศล้างบางคอร์รัปชันเก้าอี้ท่านจะสั่นคลอนนอนทุกอย่างแน่นอน
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทั่วไทยทั่วโลกขาบูผู้รักความยุติธรรมทั้งหลาย วันนี้ขอพูดการเมืองล้วนๆปัญหาประชาชนทิ้งไว้ก่อน เพราะถ้าการเมืองมันดี ปัญหาของประชาชนก็ไม่ตกหล่นอย่างแน่นอนไม่ว่าปัญหาที่ดินปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างความยุติธรรม แต่เพราะการเมืองมันสีเทาสีดำ มันก็เลยครอบงำของปัญหาประชาชน ต้องทนทุกข์ระกำลำบากเลือกผู้แทนมาทุกสมัยผู้แทนทาสทั้งนั้น พอเข้าไปถึงทางพรรคบรรจูงจมูก ชั่วยิ่งกว่าวัวควายพวกนี้นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตราบใดการเมืองไม่ดีปัญหาประชาชนแก้ไขไม่ได้ วันนี้ขอพูดถึงการเมืองล้วนๆในฐานะที่เตรียมตัวจัดตั้งพรรคปราบปรามโกงชาติ วันนี้นะครับเห็นประเทศเนปาล ประชาชนลุกฮือขึ้นมา ฆ่าเมียอดีตนายกรัฐมนตรีเผารัฐสภาเผาทำเนียบรัฐบาล พินาศสันตโร เห็นตำรวจลงไปอยู่ในน้ำประชาชนขว้างปาใส่ทำร้าย ทุบตี ผมเห็นภาพแล้วนี่สลดหดหู่หัวใจเป็นอย่างยิ่งที่ประชาชนทำลงไป เพราะเขาเจ็บแค้น ปล่อยให้ประชาชนลำบากยากไร้ ข้าราชการนักการเมืองอยู่อย่างเศรษฐีเข้าไปเผาทำเนียบเข้าไปเผาสภาเป็นภาพที่น่าสลดหดหู่ผมไม่อยากเห็นความ โหดร้ายเหล่านั้น เนปาลเกิดมาจากอะไรเพราะรัฐบาลไปปิดช่องทางโซเชียลห้ามประชาชนสื่อสารรับทราบอะไร ถ้าประชาชนหูหนวกตาบอดมันก็แดกประเทศกันไป แต่ประชาชนเนปาลเขาไม่ทน หรือว่ามันสุดทนก็ไม่ทราบ ก็เลยสร้างตราบาปกันขึ้นประท้วงกันทั่วประเทศ ไม่ทราบว่าสงบและยัง ที่นำมาพูดนี้ไม่ใช่อยากจะให้เหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นในประเทศไทย ก็เลยอยากจะให้นักการเมืองข้าราชการ ที่อิ่มหมีพีมันด้วยภาษีพี่น้องประชาชนที่มันช่อฉนปล้นกันไปในแต่ละวันปีละหลายแสนล้าน ที่ผลาญภาษีประชาชน ขอให้หยุดกระทำสิ่งเหล่านั้น ให้นับประชาชนเป็นพี่เป็นน้องปรองดองสามัคคี เข้าไปทำหน้าที่เงินเดือนมีข้าราชการใหญ่สสก็เงินเดือนมี แล้วทำไมต้องทำมาปรีปล้นภาษีประชาชนไปปลนเปลือตัวเอง ขี่รถคันละหลายสิบล้านบ้านคฤหาสน์ใหญ่โตโอฬาร ระวังจะถึงการพินาศ ทำไมพูดอย่างนี้ ในอดีตที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนกปปส.ก็ดีเสื้อแดงก็ดีเคยเผาบ้านเผาเมืองมาแล้วกกปส.ปิดการเลือกตั้งคลั่งการปฏิรูป ปิดสถานที่ราชการ ผู้มากมายไปดูสิครับไปดูยิงปืนกันกลางกรุงอาวุธสงคราม รุนแรง ทีนี้เมื่อประชาชนอดกลั้นอดทนขึ้นมาเนี่ยสุดความอดกลั้นเนี่ย กลัวว่ามันจะเกิดรุนแรงขึ้นอีกครั้งในประเทศ สาเหตุมาจากอะไร สาเหตุมาจากนักการเมืองบัดซบ บัดซบ ดีที่ไม่ใส่ส้นตีนไปด้วย เป็นหัวหน้าคลั่งปฏิรูปประเทศ ไปเป็นแกนนำนกหวีดลาออกจากสสมาก่อม็อบ ผมไม่โทษประชาชนคนธรรมดาเพราะถูกใส่ความเพราะถูกชักจูงกันมา ให้บ้าคลั่ง อ้างว่าการเมืองอย่างนี้การเมืองโกงการเมืองชิบหายตายโหง ก็ต้องปฏิรูปทุกวันในพวกส้นตีนเหล่านั้นบางคนเป็นรัฐมนตรี บางคนหนีออกจากพรรคตัวเอง ไปร่วมสังฆกรรมกับฝ่ายการเมืองที่พวกมึงเคยขับไล่ อย่าพูดเลยว่าพรรคไหน ไอ้พรรคแกนนำนกหวีดทั้งหลายนั่นแหละ แล้วเป็นไงการเมืองปฏิรูปของพวกมึง มันเลยยุ่งเหยิงจนถูกทุกวันนี้ผสมพันธุ์ข้ามขั้วชั่วข้ามโคตร นี่ถ้าด่าแม่ได้จะด่าด้วยแต่มันหยาบไปเกินไป เพราะการเมืองจันไรชิบหายตายโหงเหล่านี้ มันทำให้ประเทศย่อยยับอับจนประชาชนขัดแย้งแยกกันชิบหายไอ้นู่นตัวชื่อแดงไอ้นี่ตัวเสื้อเหลืองเสื้อชิบหายไหนมันไม่รู้ ยัดแม่ประธานโทษ ประชาชนก็เลยอยู่อย่างทาส เพราะประชาชนไม่สามารถแยกชั่วแยกดีได้อย่างเขต8นครศรีธรรมราชผีตายโหงผีตายโหงมาจากนรกจกเปรตลงเลือกตั้งซ่อม ได้เป็นสสเฉยระยำ เพราะประชาชนส่วนหนึ่งมันได้ยำและยำยังไงไปรับเงินโจรแล้วไปเลือกโจร ชิบหายตายโหง นี่แหละ บรรยายไม่พอ เดี๋ยวเลือดขึ้นสมองแตกตายซะก่อน วันนี้ที่จะมาพูดเนี่ย พอเขาจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ ประชาชนส่วนหนึ่งซึ่งไม่เข้าใจแก้ทำไมทำไมไม่แก้ปากท้อง แก้ทำไมไม่แก้ปัญหาปากท้อง ที่ปากท้องมันไม่คล่อง เพราะไอ้รัฐธรรมนูญนี่แหละ มันทำให้รัฐบาลนี่อ่อน ไม่มีเอกภาพ ออกจากพรรคนี้ไปฆ่าพรรคนู้นไอ้เหี้ยผสมพันธุ์กันมั่วหมด ระยำ ประชาชนก็พลอย เห็นความระยำไปด้วย ดังนั้น ไอ้รัฐธรรมนูญฉบับเนี้ย ร่างมาโดย สมุนคสช.ไม่กี่ตัวที่มันจิ้มกันมาจิ้ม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  เจ้มมาร่างรัฐธรรมนูญ เพื่อเลือกมันเป็นนายก เพื่อเลือกสว หลายอย่างผมบรรยายไม่หมดเดี๋ยวต่อไปก็มีนักปราศัยมาพูดแต่ละเรื่อง เพราะรัฐธรรมนูญฉบับประยุทธ์นี้แหละ มันทำให้ประเทศไทยเนี่ย เปลี่ยนนายกไปแล้ว3 คน เมื่อมันบริหารประเทศไม่ต่อเนื่องอย่างนี้ ความอยู่ดีกินดีจะมาสู่ประชาชนได้อย่างไรประชาชนโง่ทั้งหลายเอ๋ยฟังไว้ เพราะรัฐธรรมนูญไม่เป็นธรรม เขาจึงต้องแก้ ต้องโทษใครอ่ะ ยึดอำนาจ ผมเคยบอกเสมอว่าไอ้คนที่ยึดอำนาจ มึงยึดอำนาจมา บอกว่ามึงเก่งกล้าไม่พอขอคนที่เก่งกล้ามาร่วมร่างรัฐธรรมนูญกู คือคนยึดอำนาจกูจะควบคุมให้เป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดไม่ต้องฉีกกันอีกแต่ไอ้บัตรซบ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมา ปีศาจ ชาติมันก็เลยยุ่งเหยิงอยู่อย่างนี้ไง ชิบหาย นายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร เขาไม่ได้มีโทษประหารแม้มันจะทุจริตใครโทรมาอีก แม้ทักษิณชินวัตรจะมีโทษทุจริต แต่มันไม่มีโทษประหาร เอาไปเข้าคุกก็ดี จะได้รับผลกรรมเสียบ้าง แต่ไอ้หัวหน้าปฏิวัติทุกคนที่ผ่านมา ไม่มีไอ้หน้าไหน เข้าคุกแม้แต่คนเดียว การรัฐประหารคือโทษ ประหาร แต่มันสามารถนิรโทษกรรมตัวเองได้ พอนิรโทษกรรมตัวเองเสร็จมันก็มาร่างรัฐธรรมนูญเพื่อจะสืบทอดอำนาจ อย่างนี้เหรอ ที่จะไม่แก้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องแก้ ให้มันดี กว่านี้อีกแม้กระทั่งคนร่างพลเอกประยุทธ์ขออนุญาตที่เอ่ยนาม บอกว่ารัฐธรรมนูญยังบกพร่อง คนร่างมากับมือ คนเป็นมีอำนาจใหญ่ในตอนนั้นยังบอกว่าบกพร่อง และยังมีคนไปปกป้องอีกเป็นทาสต่อไปแต่เป็นทาสต่อไป โมโหที่สุดเลยวันนี้ดิ พอเขาจะแก้รัฐธรรมนูญ โอ้ยต้องทำประชามติ 3-4 ครั้งสสในสภา500 คนเป็นตัวแทนประชาชนถ้าไม่มีอำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเลือกมาทำไมวะลาออกแม่มาหมดคืนเงินเดือน ปล่อยประเทศมันล่มสลายไป พูดมันโมโห เพราะประเทศนี้มันไม่ปกติผมจึงไม่ปกติหลายคนถามมึงยศจอมพลอะไรทำไมมึงต้องตะเบะกูบอกเสมอว่ากูคือผู้บัญชาการ ต่อต้านปฏิวัติทุกรูปแบบ ฝ่ายความมั่นคงบันทึกไว้ ประเทศนี้ ถ้าประชาชนยังอยู่ใต้ตีนข้าราชการ ไม่มีทางก้าวหน้าได้ ข้าราชการทั้งหลายก็ตกไปเป็นเครื่องมือ ของกลุ่มทุนปล้นที่ดินประชาชนขนกำลังกันมาหลายแห่ง อย่างที่ผมยืนอยู่เนี่ย นี่คือความแค้นใจที่มาระบายวันนี้อาจจะไม่ สบอารมณ์ใครหรอก เพราะฉะนั้นการที่ประเทศจะอยู่ดีกินดีได้เนี่ยมันต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ ด้วยความเห็นพ้องต้องกันของประชาชน ไม่ใช่ไม่กี่คน รัฐธรรมนูญฉบับนี้ มีผู้ลงประชามติออกเสียงแค่16 ล้านกว่าเสียง เห็นไหม ยังไม่ได้กึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเลย ดังนั้นมันต้องแก้ ถ้าไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญปัญหาประชาชนปากท้องอะไรแก้ไม่ได้มันจะอยู่แบบขอทานแจกกันไปเงินแอปเงินชิบหายตายโหงคนละครึ่งหารากอะไรก็มึงแดกอดอมอิมอายุ60 ปีได้วันละ20 บาทบรรลัย เพราะรัฐธรรมนูญนี้ล่ะ ผมเกลียดทักษิณอยู่ดีๆเกลียดอุ้งอิงอยู่ดีๆวันนี้กลายเป็นรักพวกนั้น เพราะฉะนั้น พรรคประชาชนฟังไว้ ต้องจับมือกับพรรคเพื่อไทยให้เหนียวแน่นเอาความแค้นออกไป เอาประชาชนประเทศชาติเป็นใหญ่เพื่อจัดการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ อย่าให้ผีเปรตมันแดกประเทศต่อไป ของขึ้นแล้ววันนี้เนี่ย เอ้ย สาเหตุมาจากว่า เอ้ยไม่ต้องแก้รัฐธรรมนูญว่าแต่ชิบหายอะไรยกตัวอย่างสว ไอ้เวรบรรลัยสวประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือก มาคุมองค์กรอิสระชี้เป็นชี้ตายกับประเทศได้ ดูมันร่างขึ้นมาดูมันร่างขึ้นมาแต่ละตัว ไม่อยากจะพูดส้นตีนเลยหยาบไป หลายคนบอกว่าจอมพลถ้าแกอ่อนน้อมถ่อมตนมันน่ารัก มันทำไงได้มันมาอย่างนี้แล้วสวชุดปัจจุบันนี้เลือกกัน40,000 กว่าคน ไอ้ผู้สมัครสวนะเลือกกันเอง ประชาชนมีส่วนรู้เห็นเป็นใจอะไรก็มามึงแดกภาษีประชาชนแต่เลือกกันเองชิบหาย เพราะอะไรเพราะรัฐธรรมนูญฉบับเพลงซวยนี้ เอาจอมพลไปเข้าคุกฆ่าในคุกเลย ไม่ไหว 40,000 กว่าคนเลือกสว หัวสวเนี่ยก็เช้าไปหมดประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกมีอำนาจล้นคว้า มันยุติธรรมไหมวะ ไม่ใช่มาปกป้องใครแต่มาปกป้องความเป็นคนไทยที่มีศักดิ์ศรี นี่แค่บอก โอ้ หนักแล้วหนักแล้วพอโกรธพูดไม่ออก ดังนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ ลดอุณหภูมินิด เราต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่งั้นประเทศบรรลัย อย่าให้มันเกิดเหตุเหมือนเนปาลเหมือนอินโดเลย มันเศร้าสลดหดหู่ นักการเมืองทั้งหลายที่เป็นสสในขณะนี้เป็นเศรษฐีมีเงินล้านมีเงินหลายล้าน ท่านจงหยุดคอร์รัปชันได้แล้ว ไม่งั้น ความเดือดร้อนความหายนะก็จะเกิดขึ้นแก่ประเทศในอนาคตอย่างแน่นอน ท่านอนุทินชาญวีรกูล แม้ใครจะกล่าวหาสวหัวใครจะกล่าวหาเขากระดองก็ไม่เป็นไรนั่นเป็นข้อแค่กล่าวหา ท่านอนุทินจงประกาศชัดๆ จะปราบทุจริตในประเทศไทยให้ราบพนาศูนย์ ไม่มีการเล่นพรรคเล่นพวก ถ้าท่านอนุทินประกาศชัดๆอย่างนี้ ผมจะค้ำเก้าอี้นายกรัฐมนตรีจนตาย กล้าประกาศไหม ว่าเหตุหนึ่งที่ประเทศชาติมัน ย่อยยับอับจนอยู่เช่นนี้เพราะทุจริตในภาครัฐ ปีละหลายแสนล้าน ข้าราชการร่ำรวยคนซวยคือประชาชน เหมือนผมพูดเมื่อวานเนี่ย ไอ้เสาไฟฟ้าที่ติดริมถนนเนี่ยเสาละ 60,000 70,000 80,000 ต้นทุนมันจริงๆ 20,000 30,000 ติดกันดาดดื่นเลย มันขยันแต่ติดแล้วไฟมันไม่ติดมันแดกกันไปแล้วทุจริตเชิงนโยบาย นี่ ผีเปรตเข้าแล้ววันนี้นี่ มันไม่ไหว เลือกตั้งมาเท่าไหร่ เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ล่ะ ที่พิธา ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีน้องช่อถูกตัดสิทธิ์ธนาธรถูกตัดสิทธิ์เพราะหุ้นสื่อ ไอ้หุ้นสื่อบัตรซบเขาก็ปิดไปตั้งนานแล้วแต่มันแกล้งแม่เข้าสภาแต่ไอ้คนที่ถวายสัตย์ไม่ครบ มันยังอยู่จบครบเทอมอยู่8 ปีอยู่ต่อ เพราะอะไรเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เหนื่อยแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนครับขอโทษด้วยแต่ถ้าผมว่าไปบ้างเนี่ย เพราะประชาชนไม่สนใจการเมือง สนใจแต่เรื่องกินขี้ปี้นอนดูแต่ตลก ก็ตายอย่างทาสอนาถบางคนตายลงก็ไม่มีเพราะไม่เคยขึ้นมาปกป้องศักดิ์ศรีตัวเอง ผมนี่แหละ ถ้าตาย ก็ตายเพื่อการปกป้องภาษีให้กับประชาชน ผมยินดีที่จะตายตายด้วยความภูมิใจ จะไม่ไปอยู่ใต้ตีนในหน้าไหนที่มันปล้นชาติ เข้าใจนะ สั่งไว้เลย จังหวัดพังงานักการเมืองท้องถิ่นใหญ่ นักธุรกิจใหญ่ที่ใจมันแคบ เอาที่ประชาชนไปออกโฉนด โดยทุจริตถูกถอนหมดแล้ว จงหยุดอย่าคุกคามประชาชนนอกจากมึงฆ่าจอมพลปฏิวัติตายไปซะก่อน กูจะถอนรากถอนโคนโจรพวกนี้ วัดกันสักตั้ง วันนี้คลั่งแล้วเจ็บแค้น คนรัฐประหารไม่เคยติดคุกอยู่อย่างสุขสบาย ทักษิณชินวัตรมันจะชั่วร้ายมันจะโกงยังไงก็ว่ากันไปตามกระบวนการ แต่การรัฐประหารนี่ มันรุนแรงโทษประหารชีวิต ขอยกคำของ เดชอิขาวทองมาหน่อย เดชอิขาวทองบอกว่าการที่สวงวดสวไปเลือกองค์กรอิสระเนี่ย มันร้ายแรงยิ่งกว่าการรัฐประหาร ดังนั้นเรื่องงวดสว จะลงเอยรูปใด พี่น้องให้จับตามอง ถ้าปล่อยเรื่องนี้ไปประเทศไทยมีแต่บรรลัย เพราะอำนาจชั่วร้ายไปควบคุมองค์กรอิสระ เอา ไม่รู้ผมจะตายก่อนสวหรือสวจบกันก่อน